โอเคมีคำถามไม่ถามแล้วนะต่อไปพินัยกรรมแบบที่1พินัยกรรมแบบธรรมดา จะเขียนหรือจะพิมพ์ก็ได้ต่อหน้าพยาน2คนพยานต้องไม่มีส่วนได้เสียในพินัยกรรมและพยานต้องเซ็นต่อหน้า สมมุติว่าเจ้าของทรัพย์มาทำพินัยกรรมเขียน พินัยกรรมแบบธรรมดาเนี่ยทำเสร็จแล้วนะต้องมาเขียนต่อหน้าพยานพยานต้องอยู่ในเหตุการณ์ที่อยู่ตรงนั้นนะคะไม่ใช่ว่าวันนี้ให้พยานคนหนึ่งเซ็นอีกวันหนึ่งให้พยานคนหนึ่งเซ็นไม่ได้ เพราะฉะนั้นพินัยกรรมแบบธรรมดา พยานต้องไม่มีส่วนได้เสียนะถ้าพยานมีส่วนได้เสียนี่เป็นโมฆะนะ ผิดแบบนะ เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างอันนี้ให้เห็นง่ายๆนะแม่มีลูก2คนลูกชายแยกครอบครัวไปแล้วลูกสาวอยู่กับแม่ดูแลแม่ใกล้ชิด แม่ก็ทำพินัยกรรมแบบธรรมดาเนี่ยและก็ยกบ้านกับที่ที่อยู่ทุกวันเนี่ยให้ลูกสาวแล้วก็ให้ลูกสาวเป็นพยานพอแม่ไปจากโลกนี้พี่ชายมาฟ้องแบ่งทรัพย์เพราะอะไรเขาโต้แย้งว่าพินัยกรรมทำผิดแบบเป็นโมฆะเพราะว่าแม่ยกทรัพย์ให้ลูกสาว แต่ให้ลูกสาวเป็นพยานอย่างนั้นไม่ได้นะต้องระวังนะใครเมื่อสักครู่ลุงออสถามนะว่าแม่ยกพินัยกรรม